วัสดีครับ ผมโค้ชปิง Thai muscle school นะครับ สำหรับวันนี้โค้ชจะมาแชร์วิธีกินขนมอย่างไรไม่ให้น้ำหนักขึ้น ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไงก็มาฟังกันเลย
Let's go. Oh, yeah. Let's get it. Cold in the cut, your cut stuck up, give it up. Wasn't enough, the cuffs left blood thin enough, I gotta go. Told you I gotta go. Running away from your drama, always put on a show. And I'm gonna leave now, I believe now everything that my friends say, giving me.
โอเคครับ สำหรับวิธีกินขนมอย่างไรไม่ให้อ้วน โค้ชมีสอนไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย อันนี้สมมุตินะครับว่าร่างกายเราเผาผลาญ 1,500 แคลต่อวัน แล้วเราต้องการกินขนมก็คือสมมุติว่าเป็นเล 300 แคลนะครับห่อใหญ่ วิธีที่ 1 ที่กินขนมเราไม่ให้น้ำหนักขึ้นนะครับ ก็คือเรากินแค่ 1,200 แคลจากทั้งหมด 1,500 ที่เราต้องกินใช่ไหมครับ กินแค่ 1,200 แล้วกินเลไป 300 แคล รวมกันก็กลายเป็น 1,500 ก็จะน้ำหนักก็จะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ 1 ก็คือกินไม่เกินนั่นเอง กินอาหารปกติแล้วเอาขนมเข้าไป รวมกันไม่ให้เกิน 1,500 น้ำหนักก็จะไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ส่วนวิธีที่ 2 เราก็กินเท่ากับที่ร่างกายต้องการเลย 1,500 แต่เรากินขนมด้วย พอรวมแล้วก็จะกลายเป็น 1,800 มันเกินมา 300 คราวนี้ไม่เป็นไร เราก็ไป cardio ออกนะครับ 300 แคล นี่น้ำหนักก็จะไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ เป็นวิธีที่ 2 ที่ทำได้นะครับ ถ้าใครขยันใครฟิตแต่ถ้าใครขี้เกียจเดี๋ยวเราฟังข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปก็คือ เรากิน 1,500 กินขนมด้วยเหมือนเมื่อกี้เลย 300 รวมเป็น 1,800 แล้ว แต่คราวนี้เราไม่ cardio แต่พอดีว่าเราเล่น weight ไว้ กล้ามเนื้อ 1 กิโลเนี่ยจะเผาผลาญ 100 แคล ถ้าเรามีกล้ามเนื้อสัก 3 กิโล น้ำหนักเราอาจจะไม่ขึ้นไม่ลงนะ แต่มวลเราแข็งขึ้น เคยเห็นไหมว่าคนที่แบบน้ำหนักเท่ากันแต่รูปร่างไม่เหมือนกัน เพราะว่าอีกคนกล้ามเนื้อมากกว่า ประมาณนั้น เราเสริมกล้ามขึ้นมา แล้วกล้ามเนื้อของเราเนี่ย 3 กิโลเนี่ยมันจะไปกินเลห่อนั้นเอง โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายอะไรเพิ่ม เพราะเราออกมาแล้ว เราสร้างกล้ามไปแล้วนั่นเอง ก็ทำให้กล้ามไปหักขนมห่อนั้น น้ำหนักเราก็จะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ส่วนวิธีต่อไปเป็นวิธีดีที่สุดนะครับ ที่โค้ชแนะนำเลย นอกจาก ไม่อ้วนแล้ว น้ำหนักไม่ขึ้นแล้ว ไขมันเก่ายังหายด้วย ก็คือเรากินเท่ากับใช้เลย นะครับ เสร็จปุ๊บ เรากินขนมใช่ไหม300 เราก็เอา cardio เอาขนมห่อนั้นออกไป แล้วคราวนี้กล้ามเนื้อที่เราสร้างไว้ มันจะไปเผาไขมันเก่านะครับ ที่มีอยู่ สมมุติว่าคนที่แบบมีไขมันเก่าๆอยู่ แต่เราทำอย่างเงี้ย ก็คือกินขนมแล้ว 300 เป็น 1,800 ไป cardio ขนมออก ก็จะเหลือกล้ามเนื้อช่วยเผาอยู่นะครับ โดยที่ไขมันจะหายไปนั่นเอง คือเรากินขนมน้ำหนักไม่ขึ้นไม่พอ ไขมันจะหายด้วยนะครับ รูปร่างก็จะค่อยๆดีขึ้น อันนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ที่คนแนะนำว่ากินขนมอย่างไร ให้น้ำหนักไม่ขึ้น แล้วก็หุ่นดีได้ด้วย ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ซึ่งในกลุ่มของโค้ชเนี่ยจะสอนเป็นโควต้านะครับ เพราะว่าตรงตัวเลขอย่างเงี้ยมันจำยาก บางครั้งเราก็ต้องใช้แอปมือถือนะครับ ในการติดตามว่าเรากินไปกี่แคล ซึ่งมันยากนะ ถ้าคนที่แบบไม่ได้ใช้มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนี่จบเลย ก็อาจจะต้องใช้สมุดจด แล้วจะกินทีจดทีใช่ไหมมันก็เครียดเกินไป โค้ชก็เคยมาแล้ว มันได้ผลดีนะครับ แต่ว่ามันเครียดแล้วก็ทำได้ยาก แต่ถ้าเป็นวิธีที่โค้ชสอนในกลุ่มของโค้ชก็จะเป็นแบบโควต้านะครับ โค้ชจะแปลงตัวเลขแล้วมาเป็นกำปั้นฝ่ามือหรือว่าเป็นช้อนโต๊ะนะครับ ก็จะทำให้ คำนวณได้ง่ายกว่าว่าจะกินขนมอย่างไรไม่ให้อ้วนนั่นเอง ใครที่สนใจอยากเรียนเทคนิคโควต้าของโค้ชนะครับ ก็เดี๋ยวโค้ชจะมีลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันที่กลุ่มโค้ชครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ โค้ชฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของโค้ช แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ